สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับนะข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน FC ครับ EP นี้ทุกท่านครับก็มีข่าวดี คือวันนี้ EP นี้วันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามีข่าวดีกับพวกเราแน่นอน วันนี้ FC ครับกุมารแคกุมารโคงนะครับได้นัดพบผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ ในวันนี้ นะครับ ได้มีการนัดพบได้มีการนัดอะไรกันในวันนี้ เขาก่อนที่จะมาก็นัดกันเรียบร้อยแล้วนะครับนะการก่อนที่จะเดินทางมาก็ได้มีการนัดกันแล้ว วันนี้ทุกท่านครับ โอ้โห สนุกแน่นอนครับ ผมบอกเลยครับว่า เป็นข่าวดีแปลงที่สองเนี่ย ที่ผมพอจะรู้พวกผมเรารู้กันอยู่แล้วครับว่า มันเป็นยังไง เรารู้อยู่แล้ว แต่ใครทำงานยังไงนั้น ใครปฏิบัติดี ใครปฏิบัติไม่ดีนั้น ทุกคนก็ตัดสินกันตัวเอง วันนี้ครับ วันนี้ก็คือแบบว่า มากันหลายเรื่องเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าวันนี้หลายๆเรื่องนะครับ แปลงที่สอง นะครับทุกท่าน ในเรื่องของ แปลงหญ้าอิสราเอลนะครับในแปลงที่สอง วันนี้เราก็ได้มีการนัดผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ นัดผู้หลักผู้ใหญ่ไว้เหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยว ก็จะ ลงไปทานข้าวเตรียมตัวอาบน้ำโกนหนวดโกนเคราให้รอๆนะเดี๋ยวพี่มะนาวหวานไม่พอใจอีกนะครับเดี๋ยวก็โกนหนวดโกนเครา ให้ดูดีนิดหนึ่งนะสิครับจริงๆก็อยากจะไปทรงนี้แหละเพราะเรามันทรงแบบ ทรงทึกๆ นะครับที่เดี๋ยวก็จะไปโกนหนวดโกนเครา เอาเป็นว่าดำมึงไม่รอดแน่นอน มึงไม่รอดแน่นอนมึงพูดไปเหอะมึงปากดีไปเหอะดำนะมึงพูดเถอะมึงจะว่าอะไรมึงพูดเถอะ มึงปากดีไปเถอะวันนี้กูมากันที่กรุงเทพเนี่ยนะ กูได้มีการนัดพบผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมึงปากดีไปเถอะ นะกูจะบอกไว้ให้ นะครับมึงจะพูดอะไรมึงจะอะไรมึงก็พูดไปก็อยากให้มึงคิดเอาไว้ว่าวันนี้นะครับกูบอกเลยว่า มึงไม่รอดแน่ นะมึงไม่รอดแน่กูบอกเลยว่ามึงไม่รอดแน่ นะดำนะ วันนี้มึงจะไปคดีฟ้องน้องมึงมีความสุข ก็แล้วแต่มึง แต่วันนี้กูเชื่อเลยว่าสิ่งที่กูทำเนี่ย มึงทุกข์แน่ในอนาคต มึงทุกข์แน่นอนในอนาคตกูบอกแค่นี้แหละ นะวันนี้นะครับก็ได้มีการนัดพบกับผู้หลักผู้ใหญ่บางท่าน นะครับก็รอติดตามชมนะครับบอกเลยว่า วันนี้ อีดำมีความสุขกับการฟ้องน้อง แต่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าดำก็จะมีความทุกข์ ทุกท่านเชื่อผมไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราเดินเกมกันเราเดินเต็มระบบไม่พูดเยอะเจ็บคอ แล้วก็ไม่พูดเรื่องว่าเรามาเรื่องอะไร แต่แปลงสองแน่ๆแหละแปลงสองแน่ๆแล้วมีหลายเรื่องนะครับมีหลายเรื่อง คนเรามันทำผิดไม่ยอมสำนึกทำผิดแล้วไม่เคยโทษตัวเอง โทษงวงโทษงาพาไปถึงชาวบ้าน ชาวบ้านก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรก็ต้องโดนไปด้วยนะครับ นะชาวบ้านไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรก็ต้องโดนไปด้วย นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ทุกท่าน จะเป็นวันที่ดำทุกข์ใจที่สุด ถ้าดำรู้เรื่องที่ผมจะมากันแต่ผมไม่บอกหรอกครับว่าผมมาเรื่องอะไรกัน มาแปลงสองมาแน่แต่ไม่ขอบอกรายละเอียดลึกๆว่าเรื่องอะไรเดี๋ยวรอฟังรอช่วงที่ผม นั่นก่อนนะครับท่าน นะครับ <coughs> ก็มาอัปเดต FC ก็ไม่รู้นะครับว่าผมมาเรื่องอะไรกันจริงปะ แต่มารู้มาเรื่องแปลงสองแล้วพวกคุณไม่รู้ว่าผมมาเรื่องอะไรกันจริงปะ ไม่มีใครรู้ โดยเฉพาะอีบานก็พยายามที่จะจ้องจับตาดูว่าไปไหนว่านอนโรงแรมไหนวะ เมื่อคืนก็ไปไลฟ์สดให้ดูแล้วนะครับเมื่อคืนก็ไปไลฟ์สดให้ดูแล้วไม่ใช่ไม่ไลฟ์สดให้ดูนะก็ไลฟ์ให้ดูแล้วว่าอยู่ไหน ทำอะไรเมื่อคืนก็ไม่ใช่ว่าไม่ไลฟ์นะครับนะ แต่เราไม่บอกว่าเราไปทำอะไร มันก็จะเดามั่วมโนไปอย่าง นะมั่วมโนเห็นปะ นะครับ มั่วไปเรื่อยนะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ฝากให้คิดพิจารณาด้วยครับกับ นิทานเรื่องนี้ครับย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานเรื่องสมมุตินะ คนเรานะครับนะ มันมีความสุขในตอนที่มันกระทำ นะครับ กระทำผิดอ่ะ คนดีๆไหนแม่งเอาที่อุทยานเป็นของตัวเองคนดีๆไหนที่ป่าสงวนของตัวเองอีนี่ไม่เกรงกลัวกฎหมาย อีพวกนี้ไม่เกรงกลัวกฎหมายนะครับปล่อยให้มันไม่ได้เกรงกลัวกฎหมายเลยนะครับ มันคิดว่าลูกมันตุยมันทำอะไรก็ได้นะครับทุกท่านมันคิดว่ามันเส้นใหญ่มันคิดว่ามีลูกมันตุยเดี๋ยวก็รู้ครับมึงเส้นใหญ่หรือเส้นเล็ก นะครับเดี๋ยวมึงก็รู้ว่ามึงเส้นใหญ่หรือเส้นเล็ก นะครับ ใครช่วยมึงเดี๋ยวก็รู้ นะ มันหมดวาระแล้วครับคำว่าเสียศูนย์เนี่ย ลูกตุยลูกตุยอ่ะมันหมดความสงสารแล้วความสงสารมันหมดต้องนานแล้ว ไอ้คำว่าลูกตุยอ่ะลูกตุยมาอ้างนั่นเนี่ยมันหมดแล้วครับมันหมดแล้ว นะครับมันไม่มีอยู่ในสารระบบแล้ว ตัดทิ้งไปครับ นะแต่ก็มีบางคนยังคลั่งอยู่ บางคนที่ยังคลั่งที่ยังเข้ามาช่วยเหลืออยู่ ครับคนเพราะฉะนั้นรอติดตามชมครับ ผลกระทำในวันนี้ ผมบอกเลยว่าเด็ด วันนี้เด็ดเด็ดมากเลยว่าทำอะไรมาทำอะไรเด็ดมากๆเราไม่บอกว่าทำอะไรหรอกว่าแต่ผมพูดเลยว่าวันนี้โคตรเด็ดเลย วันนี้ต้องทุกเรื่อง วันนี้ต้องชัดเจน วันนี้ต้องแบบ มันถึงเวลาแล้วทุกท่านที่เราจะต้องมันก็นานมาแล้วมันเป็นปีแล้วเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้มันต้องชัดเจนที่สุดแล้วก็ มีอะไรมาเซอร์ไพรส์เยอะครับผมมี ของเล่นชิ้นใหม่ๆมาให้กับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่มีนั่นนะครับผมมีของเล่นชิ้นใหญ่ชิ้นใหม่มีของเล่นอ่ะพูดง่ายๆผมมีของเล่น นะครับมีของเล่นเยอะครับที่จะเอามา ให้ทางท่านดูกัน นะครับ เพราะฉะนั้นดำ มึงฟังกูให้ดีๆนะดำนะ เลิกซะ พฤติกรรมที่ชอบซื้อที่ซื้อทางในอุทยาน หรือในป่าสงวนเลิกซะ ถ้าหยุดได้หยุดซะเลิกซะ นะครับทุกวันนี้ก็ยังมีความคิดที่จะซื้อที่ซื้อทางในป่าสงวนอยู่ ใครเอามาจำนองใครเอามาจำนำกูรับหมดเลยไม่ได้ที่ในป่าสงวนมันรับจำนองจำนำไม่ได้ถึงกูจะไม่มีหลักฐานอะไรถึงมึงหรอก แต่รู้ ไหมรู้ไม่ใช่ไม่รู้นะครับเรื่องนี้ พวกที่ชอบเอาของมาจำนำเนี่ยเอามาจำนำไว้กับดำเนี่ย ไม่มี เอารถเอาบ้านเอาที่ดินมาจำนำให้กับดำเนี่ยรู้ไม่รู้นะ จริงไหม รู้ว่าใครบ้างที่เอาที่มาจำนำ ไม่ใช่ไม่รู้นะครับ วันนี้นะครับนะ สนุกแน่นอน ไอ้พวกที่มีอิทธิพลรายย่อยที่ชอบทำตัวเป็น ผู้มีอิทธิพลน่ะ ผมบอกไว้ให้นะครับไอ้พวกที่ชอบเอาที่ป่าสงวนเนี่ย นะครับ มันเป็นของตัวเองเนี่ยเขาให้ทำกินก็ทำกินสะเอะเอาไปขายเอาไปเช่ากัน มันผิดกฎหมายอย่าหาเฮ็ดอย่าหาทำ นะอย่าหาเฮ็ดอย่าหาทำ นะครับ ฝากไว้คิดพิจารณาด้วย นะครับทุกท่าน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงนี้ครับเจอกันใหม่อีกต่อไปนะครับ